เพียงแค่ทำสิ่งนี้ เขาจะรักคุณเองโดยที่คุณไม่ต้องพยายามค่ะ คุณเคยไหมล่ะคะ ที่พยายามอย่างหนัก เพื่อจะให้ใครสักคนรัก พยายามเป็นคนที่ใช่ พยายามทำทุกอย่างเพื่อเอาใจ แต่สุดท้ายยิ่งพยายามเท่าไหร่ ความสัมพันธ์ก็ยิ่งอึดอัด และก็ดูเหมือนจะยิ่งห่างไกลออกไป ความจริงก็คือ ความรักที่ยั่งยืนไม่ได้เกิดจากการพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ใครมารักหรอกนะคะ แต่มันเกิดจากการปลดล็อกเสน่ห์ดึงดูดที่แท้จริง ที่อยู่ภายในตัวของคุณเองค่ะ เมื่อคุณทำสิ่งนี้ ผู้คนจะรักคุณเองโดยอัตโนมัติ โดยที่คุณเองแทบจะไม่รู้ตัวเลยว่า คุณทำได้ยังไง วันนี้ครูเก๋จะมาเปิดเผยเคล็ดลับที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังแบบสุดๆ ในการดึงดูดความรัก ความเคารพ และก็ความชื่นชมจากผู้คนรอบข้าง ซึ่งมันเป็นหลักการทางจิตวิทยา ที่คุณจะเปลี่ยนจากการวิ่งไล่ล่า ให้คุณกลายเป็นแม่เหล็กในการดึงดูดค่ะ ถ้าคุณพร้อมที่จะหยุดการพยายามที่ไร้ผล และก็พร้อมที่จะเปิดรับความรักและความเคารพที่แท้จริง เรามาฟังกันค่ะ ว่าสิ่งเดียวที่คุณจะต้องทำคืออะไร แน่นอนค่ะ สิ่งที่ครูเก๋กำลังจะพูด ไม่ใช่เทคนิคการจีบ หรือว่าไม่ใช้การใช้คำพูดที่เสแสร้ง ไม่จริงใจ แต่มันคือการสร้างคุณค่าที่น่าดึงดูดจากภายในต่างหากล่ะคะ สิ่งเดียวที่คุณจะต้องทำนั่นก็คือ คุณจงเป็นคนที่รู้สึกเต็มเปี่ยมในตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากใครค่ะ ฟังดูเรียบง่ายใช่ไหมล่ะคะ แต่นี่แหละค่ะ มันคือหัวใจหลักสำคัญของการมีเสน่ห์ดึงดูดที่แท้จริง คนส่วนใหญ่เวลาเข้าหากับความสัมพันธ์ มักจะมีช่องว่างบางอย่างในใจ พวกเขาต้องการจะให้คนอื่นเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกขาดแคลน ความรู้สึกไม่มั่นใจ หรือว่าความเหงาของพวกเขา และนั่นเลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการถูกเอาเปรียบ และนั่นคุณจะสูญเสียเสน่ห์อย่างทันที แต่คนที่น่าดึงดูดอย่างแท้จริง คือคนที่เข้ามาพร้อมกับความเต็มเปี่ยมค่ะ พวกเขามาพร้อมกับความสุข ความมั่นใจ และความสงบในใจ พวกเขาไม่ได้มาขอ และไม่ได้อยากจะขออะไรจากคุณ แต่พวกเขาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคุณ และนั่นแหละค่ะ คือเหตุผลที่ใครๆก็อยากจะเข้าใกล้พวกเขา 3 เสาหลักในการที่คุณจะสร้างความเต็มเปี่ยมในตัวเอง คุณสามารถทำได้เลยนะคะ ว่าคุณจะทำ3เสาหลักหรือทำวิธีการดังต่อไปนี้อย่างไร เพื่อที่คุณจะกลายเป็นคนที่เต็มเปี่ยม ซึ่งความเต็มเปี่ยมจะดึงดูดคนที่รักเข้ามาได้ เสาหลักที่1 คุณต้องปกป้องความสุขส่วนตัว แน่นอนว่าคนฉลาดจะเข้าใจว่า ความสุขของฉันเป็นความรับผิดชอบของฉันแต่เพียงผู้เดียว สิ่งที่คุณจะต้องทำ คุณจะต้องสร้างโลกส่วนตัวที่แข็งแกร่ง ที่ไม่ว่าใครอยู่ข้างๆ หรือไม่มีใครอยู่ข้างๆ คุณก็สามารถที่จะอยู่ด้วยตัวเองอย่างมีความสุขได้ หากคุณอยากลองปฏิบัติ ลองหาสิ่งที่คุณรัก และลองทำสิ่งนั้นคนเดียว โดยที่ไม่ต้องขอความเห็นชอบจากใครลองดูนะคะ เริ่มต้นจากสิ่งที่รักก่อน และแน่นอน หากคุณลองใช้เวลาอย่างมีคุณภาพอยู่กับตัวเอง คุณจะรู้ว่าคุณได้พัฒนาทักษะ และคุณเองจะมีความสุขมากๆ อย่างเช่นอาจจะเป็นเรื่องของการอ่านหนังสือ การเขียนในเรื่องที่ชอบ การทำสมาธิ การเดินทางท่องเที่ยวคนเดียว หรือการที่คุณมีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง จะทำให้คุณกลายเป็นคนที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น ผลลัพธ์ที่คุณจะได้รับ เมื่อคุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณจะไม่มีความจำเป็นจะต้องเรียกร้องความสนใจจากใคร และผู้คนจะเข้าหาคุณเอง เพราะพวกเขาอยากได้รับพลังงานบวกจากความสุขที่เต็มเปี่ยมของคุณนั่นเองค่ะ เสาหลักที่2คือการสร้างคุณค่าที่เหนือกว่า ผู้คนเขาไม่ได้รักคุณ เพราะคุณทำดีกับเขาหรอกนะคะ แต่พวกเขารักคุณ เพราะคุณค่าที่คุณมีต่างหาก เพราะความรู้สึกดีๆที่คุณมอบให้ต่างหาก สิ่งที่คุณจะต้องทำ คือคุณจะต้องโฟกัสที่การเป็นผู้สร้างคุณค่า ทั้งในทุกความสัมพันธ์ ไม่ใช่ผู้ที่จะคอยแสวงหาการยอมรับ วิธีการปฏิบัตินั่นก็คือ คุณต้องรู้จักลงทุนในตัวเองอย่างต่อเนื่อง ลงทุนในความรู้ ลงทุนในทักษะ ลงทุนในความเชี่ยวชาญ ที่จะสามารถทำให้คุณช่วยเหลือ หรือว่าให้คุณค่าแก่ผู้อื่นได้ คุณต้องให้พลังงานบวกในการพูด ในการสนทนา และเน้นที่จะเป็นผู้ฟังที่ดี การให้กำลังใจ การชื่นชมที่จริงใจ มันจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ และผลลัพธ์ เมื่อคุณเป็นแหล่งพลังงาน เป็นแหล่งสร้างคุณค่าและพลังงานบวก ผู้คนจะรู้สึกว่าการอยู่ใกล้คุณคือกำไรในชีวิตของพวกเขา และพวกเขาจะไม่มีวันอยากจะปล่อยคุณไปค่ะ เสาหลักที่3 การไม่พยายามจนเกินงาม สิ่งที่ทำลายในการดึงดูดใจมากที่สุด คือการที่อีกฝ่ายได้รับรู้ว่า คุณพยายามอย่างหนักเพื่อจะทำให้เขาชอบ ยิ่งคุณพยายามให้เขาชอบเท่าไหร่ นั่นแหละค่ะ กลับเป็นการผลักไสเขาออกไปมากเท่านั้น สิ่งที่คุณจะต้องทำ คุณควรฝึกที่จะปล่อยวาง และก็ยอมรับว่า คุณไม่สามารถควบคุมความคิด และก็ความรู้สึกของคนอื่นได้ คุณต้องกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเอง เลิกทำตัวเป็นคนที่คุณคิดว่าคนอื่นเขาอยากจะให้คุณเป็น คุณจงแสดงออกความคิดความเห็นที่แท้จริงอย่างสุภาพ และให้ผู้คนเขารู้สึกรักในแบบที่คุณเป็นจะดีกว่า การสร้างความห่างเหินอย่างชาญฉลาด เมื่อคุณส่งข้อความไปหาเขา อย่าเฝ้าจ้องแต่โทรศัพท์เพื่อรอการตอบกลับ จงไปทำในสิ่งที่สำคัญในชีวิตของคุณซะ การที่คุณมีชีวิตส่วนตัวที่น่าสนใจ จะทำให้ผู้คนยิ่งอยากรู้จัก ยิ่งอยากเข้ามาใกล้ในวงโคจรชีวิตของคุณมากขึ้น ผลลัพธ์ก็คือ เมื่อคุณหยุดพยายาม และปล่อยให้ความสัมพันธ์เป็นไปตามธรรมชาติ ผู้คนจะรับรู้ถึงความมั่นคงทางอารมณ์ในตัวคุณ และนั่นก็คือเสน่ห์ดึงดูดที่ยากยิ่งในการที่โลกปัจจุบันนี้บางคนก็แทบหาไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ดังนั้นนะคะ การรักตัวเองเลยกลายเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ใครมารักคุณ คุณไม่ต้องพยายามในการที่จะวิ่งไล่ล่าเขา แต่สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องรักตัวเองให้ได้ รักตัวเองให้เต็มเปี่ยมก่อน เมื่อคุณเป็นคนที่เต็มเปี่ยมในตัวเอง ไม่ว่าคุณจะอยู่คนเดียว ไม่ว่าคุณจะอยู่กับใคร คุณก็จะยังคงเปล่งประกาย และเมื่อคุณเปล่งประกาย ผู้คนจะหันมามองเองโดยอัตโนมัติ เพราะเขาอยากได้แสงสว่างจากคุณบ้างนั่นไงคะ ดังนั้นจงเริ่มต้นเดินทางด้วยการลงทุนในความสุขค่ะ ลงทุนในการเป็นตัวของตัวเอง ลงทุนในการสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ยิ่งคุณเปล่งประกาย คุณมีคุณค่า คุณจะให้ประโยชน์กับผู้อื่นได้เช่นเดียวกัน แล้วเมื่อนั้นคุณจะพบว่า ความรักที่แท้จริง และความเคารพที่ยั่งยืน มันจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างง่ายดาย โดยที่ตัวคุณเองก็แทบไม่รู้ตัวเลยล่ะค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเองอยากจะฝึกในเรื่องของการที่คุณจะเป็นคนดึงดูดผู้คนเข้ามาแล้วก็ ใน3เสาหลักนี้ คุณจะเริ่มต้นจากการสร้างความเต็มเปี่ยมให้กับตัวเอง ข้อไหนเป็นข้อแรกคะ และคุณจะให้คำมั่นสัญญากับตัวเองในการรักตัวเองในวันนี้ได้ยังไง ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ และมันสำคัญกับการที่คุณจะปลดล็อกเสน่ห์ในการดึงดูดผู้คนแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้นะคะ ครูเก๋ลงคลิปสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ให้กับคุณในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ